ความสัมพันธ์แม่กับคนที่ชื่อช้างเนี่ยตกลงเป็นอะไรกัน
อืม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  หนึ่งจ้างมานะ หนึ่งขับรถให้คุณแม่ นะสองก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาด้วยเป็นเลขา ดูแลทุกอย่างรับโทรศัพท์ทำเอกสารให้คุณแม่เขาทำงานให้คุณแม่หลายอย่างมากเลย
ครับ
อ่ะสองหมื่นบาทต่อเดือน
ต่อเดือนแล้วพักที่ไหนฮะขอโทษครับ
พักที่คอนโดที่คุณแม่อยู่อะ
ห้องเดียวกับคุณแม่ไหมฮะ
ห้องเดียวกันเลย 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 ไม่เป็นคนละห้อง <laughs> คนละห้อง
เอาแน่ๆห้องเดียวหรือคนละห้อง
ห้องเดียวกันแต่มันมีแยก
อ๋อความสัมพันธ์ถึงขั้นแฟนไหมคุณแม่เรียกได้ไหมแบบนี้
อืมยังค่ะยังไม่ใช่แฟน
คนคุยคนสนิทคนรู้ใจ
คนคุยคนคุยอะไรอย่างเงี้ยได้
คนเดียวเลยคนนี้
คนเดียวเพราะว่าไม่มีใครไม่ไม่ใช่พี่เดย์ด้วย
ตกลงขอโทษนะฮะขอโทษนะคุณแม่คำ
แล้วคุณชัยวัฒน์ออกมาพูดเรื่องนี้ทำไมครับคุณแม่
<laughs> ก็ไง ไม่รู้เหมือนกันหึงสงสัย
เออว่าหึงเนี่ยฮะ อ๋อ
พูดอยู่นั่นน่ะ
อืม
สงสัยจะหึงนะ
ครับ
เออเพราะเขาก็ชอบชอบคุณแม่อยู่
เอา คุณแม่พูดเองนะนี่
<laughs> ใช่คุณแม่ก็ดูว่าอย่างนั้นแหละ
เขาชอบคุณแม่เหรออะไรที่เขาแสดงพฤติกรรมว่าชอบคุณแม่
คุณแม่ครับ คุณแม่ครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างนี้เลยเหรอ